3 สาเหตุที่ทำให้น้องสาวเรามีกลิ่นนะคะ ข้อแรกก็คือในเรื่องของการทำความสะอาดที่ไม่ดีนะคะ โดยปกติแล้วค่ะบริเวณน้องสาวของเราค่ะ ก็จะมีซอกนะคะ มีหลืบนะคะ เวลาเราทำความสะอาดค่ะ ก็จะต้องทำความสะอาดตรงบริเวณซอกหลืบนี้ให้ดีนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเกิดการหมักหมมนะคะ แล้วก็การทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะคะทำความสะอาดโดยใช้น้ำเปล่าก็เพียงพอแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นใดๆนะคะ และที่สำคัญค่ะ ห้ามสวนล้างเข้าไปในช่องคลอดนะคะ เพราะว่าการสวนล้างเข้าไปในช่องคลอดค่ะ จะทำให้เกิดการเสียสมดุลนะคะบริเวณช่องคลอดค่ะ แล้วก็ทำให้แบคทีเรียที่ไม่ดีนะคะ มีการเจริญเติบโตมากขึ้นค่ะ ข้อ 2 นะคะก็คือการติดเชื้อบริเวณช่องคลอดค่ะ ซึ่งการติดเชื้อบริเวณช่องคลอดนะคะ ก็มีสาเหตุได้จากทั้งไวรัสแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราเลยนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเรามีกลิ่นนะคะบริเวณน้องสาวของเราร่วมกับมีตกขาวผิดปกติด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองนะคะ หรือว่าสีขาวขุ่นนะคะ เหมือนลักษณะเป็นโยเกิร์ตหรือว่านมบูดนะคะ ก็ต้องไปรีบพบคุณหมอสูตินรีแพทย์ค่ะ เพื่อได้ยานะคะ เพื่อรักษาให้ตรงจุดนะคะ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือการที่น้องสาวมีกลิ่นนะคะ จากการทำงานของต่อมเหงื่อที่มากเกินไปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเทียบได้กับบริเวณรักแร้ของเรานะคะ ซึ่งบางคนก็จะมีกลิ่นนะคะ เหม็นนะคะบริเวณรักแร้นะ ส่วนบางคนก็จะไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่มีกลิ่นนะคะ บริเวณน้องสาวของเราจากการทำงานของต่อมเหงื่อที่มากเกินไปค่ะ หมอก็มีวิธีช่วยนะคะ โดยการใช้ตัว botulinum toxin นะคะ ฉีดเข้าไปนะคะ เพื่อลดการทำงานของต่อมเหงื่อค่ะ ซึ่งเป็นตัว botulinum toxin นะคะ ที่ใช้ในการฉีดบริเวณหางตาระหว่างคิ้วนะคะ หน้าผากนะคะริ้วรอยต่างๆค่ะ เพื่อไปลดการทำงานของต่อมเหงื่อตรงบริเวณนี้ค่ะ